วันนี้นะคะเข้าครัวกับพี่น้อยนะคะ วันนี้พี่น้อยจะพาทุกคนทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ สูตรนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะทำง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะไปทำการรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอนะคะ เรามาดูอัตราส่วนผสมเลยนะคะ อัตราส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะ พี่น้อย ทำสูตรนี้แล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันสูตรให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปทำเพื่อสร้างรายได้หรือทำกินเองนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เทอัตราส่วนผสมที่เราตวงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปนะคะ เทลงไปเลย อัตราส่วนผสมนะคะ พี่น้อยจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนสามารถกดไปดูและสามารถ ทำตามได้เลยนะคะ เมื่อเราเทส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมนะคะ เข้ากับปีกไก่ของเรานะคะ คลุกเคล้านะคะ เข้ากันทุกชิ้นปีกไก่นะคะ วันนี้พี่น้อยใช้ปีกไก่1กิโลนะคะ อัตราส่วนผสมดูได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เมื่อเราขยำคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ อาจจะใช้ช้อนส้อมนะคะ ทิ่มที่ตัวปีกไก่นะคะ เพื่อให้ ส่วนผสมมันเข้าไปในเนื้อไก่ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ อร่อยนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อเราทิ่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะคะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทแป้งทอดกรอบลงไปนะคะ ทุกคน ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ เทลงไป นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้แป้งกรอบของเรานะคะ ละลายแล้วก็ ชุบ ให้ทั่วปีกไก่ของเรานะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในแป้งบางนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องหมักไว้นะคะ สามารถนำไปทอดแล้วก็กินได้เลย อร่อยมากๆเลยนะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตัวแป้งทอดกรอบของเราก็จะละลายดีแล้วก็เข้ากับตัวไก่ นะคะ แป้งจะเคลือบตัวไก่บางๆนะทุกคน แป้งจะไม่หนามาก คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แป้งทอดกรอบก็จะติดตัวไก่บางๆประมาณนี้นะคะ ทุกชิ้นเลยนะ ทุกคนสามารถดูได้นะคะ น้ำแป้งที่เราผสมก็จะ เป็น เหลวๆนะคะ ไม่ข้นมากนะทุกคน เราพยายามคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้าในปีกไก่ให้มากที่สุดเพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมนะทุกคน เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำการทอดนะทุกคนนี่พี่น้อยเทสให้ทุกคนดูแป้งจะติดตัวปีกไก่บางๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราค่อย ตักปีกไก่นะคะ ลงไปทอดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการทอดก็สำคัญนะทุกคน เราอย่าทอดน้ำมันร้อนจัด ถ้าเราใช้น้ำมันร้อนจัดนะคะ ทอดไปแล้ว ปีกไก่มันจะไหม้นะคะ แล้วข้างในมันไม่สุกนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ ปีกไก่ของเราจะสุก เหลืองน่ารับประทานมากๆเลยทุกคน การควบคุมไฟก็สำคัญนะ บางคนไปทำแล้วนะคะ ก็บอกว่า ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกนะคะ คือเราใช้ไฟแรงเกินไป แต่พี่น้อยแนะนำให้ทุกคนนะคะใช้ไฟกลางนะคะ เปิดไฟตั้งน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วค่อยเอาปีกไก่ลงไปทอดนะคะ ไก่มันจะ กรอบนอกนุ่มในได้สีที่สวยงามนะคะ ปีกไก่สุก ทุกชิ้นเลยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลย เราก็วางปีกไก่ไปเสร็จนะคะ เราก็ไว้ให้ไก่มัน เซ็ตตัวสักพักหนึ่ง เราค่อย เขี่ยนะคะ พอเราเขี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้ มันเหลืองสุกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราค่อยพลิกนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม เราอย่าคนบ่อยนะคะ นี่เราพลิกเสร็จแล้วนะคะ ปีกไก่ของเราก็สุกเหลืองน่ารับประทานมากๆเลยทุกคนนะคะ สีเป็นสีน้ำตาลทองสวยงามนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะ ทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายใครๆก็ทำได้นะคะ ทำกินเองที่บ้านหรือสามารถทำ สร้างรายได้ก็ ดีนะคะ เมื่อเราได้สีเหลืองสวยงามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ตะแกรงพักน้ำมันไว้ นะคะ พักให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทอดส่วนที่ เหลืออยู่นะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ นำปีกไก่เราลงไปทอดนะคะ ให้หมดนะคะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ปีกไก่ของเรามันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ เราค่อย ใช้ตะหลิวหรือตะเกียบนะคะ เขี่ยเขี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ มันไม่เกาะ ติดกระทะนะคะ เราก็ทอดไป เรื่อยๆนะคะ จนได้สีเหลืองทองตามที่เราต้องการก็ ตักใส่ตะแกรงพักไว้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สีตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ตักใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ พร้อมเสิร์ฟ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ใครอยากพี่น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ทุกคนลองทำกินแล้วนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะ จะให้ปรับปรุงตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ พี่น้อยยินดีรับคำติชมของทุกคนนะคะ จะได้พัฒนาคลิปวิดีโอให้ดีขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้นำไปทำกินเองและก็ทำไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ